สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาที่ อาร์ พี Reward กันอีกรอบหนึ่ง อาร์ พี Reward เป็นแอปที่เคยเอามาแนะนำหลายเดือนแล้ว แต่ว่าเขายังจ่ายปกติอยู่ก็ใครที่ยังไม่มีนะคะ ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป อาร์ พี Reward เป็นแอปที่ อืม หาเหรียญจากการดาวน์โหลดเกมมาเล่น เขาจะมีเกมต่างๆให้เราเล่น นี่ เราก็ดาวน์โหลดแอปพวกนี้มาเล่น พอเราดาวน์โหลดเสร็จนะ มันจะมีให้เราขูดเหรียญ เนี่ย ตรงเนี้ย ขูดเหรียญเข้าไป คือ แอปเนี้ย ถ้าใครที่ความจำเครื่องน้อยนะ ไม่แนะนำ เพราะว่าถ้าเราจะได้แค่นั้นก็ต่อเมื่อเราดาวน์โหลดแอปมาเล่นหรือทำแบบสอบถามพวกนี้ ซึ่งพี่ลองทำแล้ว พี่มองว่ามันยาก ไม่ค่อยผ่าน ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ แต่ถ้าใครที่เลย เอ่อ เคยเล่นแล้วก็ลองทำแบบสอบถามผ่านก็มาพูดคุยกันได้ค่ะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ว่ามัน มัน มัน มันจะต้องทำยังไงถึงจะผ่านนะคะ ก็ ก็ลองดูนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะสอนการถอนเงินให้อีกรอบนึงว่าเออมันถอนยังไงแล้วมันได้เงินไวจริงไหมก็ฝากกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเขาทำกันยังไง ในการถอนเงินหรือในการแลกของรางวัลของ อาร์ พี Reward จะอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าแลกรับ ของรางวัลของเขามีเติมเงินเข้ามือถือ อ่ะ True Money Wallet แล้วก็ Binance Smart Chain หรือเหรียญ เอ่อ ที อาร์ ซี เนี่ย ที อาร์ ซี อ่ะแต่คิดว่าเราน่าจะแลกเข้า True Money Wallet มากกว่า เราก็กดเข้าไป การถอนเงินของเขาถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท แล้วก็สูงสุดในการแลกจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ อันนี้มียอดอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท เราก็กดเข้าไป สำหรับคนที่แลกครั้งแรกใส่เบอร์ True Money Wallet ด้วยนะคะ นี่ใส่เบอร์ True Money Wallet ตรงนี้ แต่ถ้าใครที่แลกบ่อยแล้วมันจะมีขึ้นเองอัตโนมัติพอเราใส่เบอร์เสร็จเราก็กดที่ถัดไป อ่า ขั้นตอนถัดไป ใส่ชื่อ ใส่นามสกุล แล้วก็กดถัดไปตรงนี้ อันนี้เราใส่ชื่อ ใส่นามสกุลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะ เพราะว่าพี่ลองเป็นภาษาไทยแล้ว ตรงนี้มันไม่ขึ้น อ่ะ เสร็จแล้วกดที่ถัดไป กดยืนยัน คำขอถูกส่งแล้ว อาจจะได้รับเงินภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง อันนี้ สถานะคือกำลังดำเนินการ อันนี้คือประวัติที่แลกมาทั้งหมด นี่นะคะ ก็หลังจากนี้เราก็รอเงินเข้า คะแนนของเราลดแล้ว ระบบแจ้งไว้ว่ารอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เดี๋ยว ถ้ามียอดเงินเข้า ยอดเงินเข้า ยอดเงินเข้า รู้สึกว่า ยอดเงินจะเข้าแล้ว เดี๋ยวเข้า Wallet แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้คือใน Wallet ของเรา อ่า มาดูรายการของเราตรงนี้ นี่ค่ะ มียอดเงินเข้าจาก PayMax อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท งั้นเท่ากับว่าเรากดแลกปุ๊บ รอไม่นานก็มีเงินเข้า อย่างที่บอกค่ะว่าแอปเนี้ยรอเงินเข้าไม่นาน ใครที่อยากเล่นนะคะ ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ดาวน์โหลดเกมมาเล่น ทำแบบสอบถาม แล้วก็สะสมเหรียญ ถอนเงินเข้า True Money Wallet ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท ได้จริงค่ะ ให้ดูหมดทุกอย่างแล้ว ถ้ายังข้องใจก็ ต้องลองค่ะ ลองถามเองเราถึงจะเข้าใจนะจ๊ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการมา เอ่อสอนการแลกของรางวัลของ อาร์ พี Reward ใครอยากเล่นลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครชอบฝากกดติดตามไว้ ใครไม่ชอบปล่อยผ่านไปได้